สุขภาพ คุณพ่อก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ คือทุกคนเจอหมดเลยทั้งครอบครัว อยากมีโชค อยากให้ตัวเองเนี่ยปังๆ แนะนำค่ะ แนะนำเลยถ้าใครเจออาการนี้นะคะ ขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเริ่มที่ตัวเรา เริ่มที่ตัวเรา ถ้าวันนี้ทรัพย์เราน้อยนะคะ น้องบอกอธิษฐานอยากดื่มชา ถ้าทรัพย์เราน้อยนะคะ ให้เราเริ่มต้นด้วยการรักษาศีลก่อนเลย ศีลก่อนเลยอันดับแรก ถ้าเราทรัพย์น้อยนะ แล้วอยากให้ตัวเองมั่งคั่งร่ำรวยนะ ไม่ผิดนะ อยากให้ตัวเองรวยอ่ะ ไม่ผิดเลย มันไม่ใช่ความโลภด้วยนะคะ ใครบอกว่าโอ้ตัวตัวเองจนแล้วจะไม่กล้าคิดว่าตัวเองจะร่ำรวยได้ ถ้าไม่มีคน ถ้าไม่มีใครกล้าคิดแบบนั้น คงไม่มีคนรวยในวันนี้ เพราะแต่ละคนที่เกิดขึ้นมาแล้วมั่งคั่งร่ำรวย เยอะมากเลยที่มาจากความยากจน เยอะมากเลยที่มาจากเด็กก้นบาท เยอะมากนะคะ เป็นเพราะว่ากล้าคิดมาก่อน ถึงได้มีวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเราต้องเป็นคนที่กล้าคิดและกล้าตัดสินใจ ถึงเวลามาปุ๊บ เราเตรียมมาทุกสถานการณ์แล้วอะ ยังไงเราก็พร้อมเสมอในความร่ำรวย ฉะนั้นนะคะ ถ้าวันนี้ทรัพย์ไม่มีให้รักษาศีลหมั่นภาวนา เชื่อแล้วลงมือทำ ทำด้วยความศรัทธา ไม่ต้องคาดหวัง เดี๋ยวทรัพย์จะมาเอง ทุกอย่างมันเป็นไปได้ ถ้าใจเราเชื่อมากพอ แต่ถ้าโอ้โห โอกาสก็มาทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้ว แต่ใจไม่เชื่อ ต่อให้เขาจะยัดใส่ให้เราก็ไม่ซื้อค่ะ ถ้าใจเราไม่มีความเชื่อใจเราไม่มีความศรัทธานะ จริงไหม บางคน โอ้โห ญาติโกโหติกาเพื่อนพ่อแม่โทรมาบอก ซื้อนะเลขนี้นะ แม่ฝันดีมากเลยลูกซื้อนะ ก็ไม่ซื้อ <laughs> ก็ไม่ซื้อ เออ <laughs> ก็มันไม่ได้ศรัทธาอะเนาะ ก็มันไม่ได้มีความเชื่อ อืม